สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปาริฉัตรบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอย คุณครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 กันนะคะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ เรามาดูในข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อกระทบต่อสุขภาพอย่างไร ข้อที่ 1 ปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรกอไก่อารมณ์ดีขอไข่เกิดโรคระบาดคอควายร่างกายมีภูมิต้านทานโรคสูงงองูทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ นักเรียนเขียนใส่สมุดนะคะ ข้อที่ 1 ตอบกอไก่ ข้อที่ 2 ตอบขอไข่ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ไม่ต้องเขียนเนื้อหาของคำตอบลงไปนะคะ นักเรียนตอบได้เลยค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่ 2 พฤติกรรมในข้อใดก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนกอไก่การถีบจักรยานไปโรงเรียนขอไข่การเปิดพัดลมคลายร้อนคอควายการปิดไฟก่อนเข้านอนงองูการตัดไม้ทำลายป่านักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 การปฏิบัติตนในข้อใดส่งผลเสียต่อสุขภาพกอไก่กวาดขยะในบ้านทุกวันขอไข่ทิ้งขยะลงในถังขยะทุกครั้งคอควายถูพื้นทุกวันเพราะฝุ่นบนพื้นมีมากงองูเผาเศษพลาสติกและโฟมหน้าบ้าน นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่ 4 นักเรียนจะมีส่วนช่วยในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อย่างไร ข้อที่ 4 นักเรียนจะมีส่วนช่วยในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อย่างไรกอไก่ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นขอไข่ใช้ถุงพลาสติกใส่อาหารคอควายเผาขยะเป็นประจำทุกสัปดาห์งองูเปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งเมื่อรู้สึกร้อน ต่อมา ข้อที่ 5 นะคะ ข้อใดเป็นประโยชน์ของการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมกอไก่รักษาอาการป่วยให้หายขอไข่ทำให้การเจ็บป่วยเพิ่มขึ้นขอควายอารมณ์แจ่มใสร่างกายแข็งแรงงองูทำให้มีค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคมากขึ้นนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่ 6 พฤติกรรมในข้อใดส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้าน ข้อที่ 6 พฤติกรรมในข้อใดส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้านกอไก่กำจัดสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆในบ้านขอไข่ใช้พลาสติกและโฟมใส่อาหารแทนจานคอควาย ระบายน้ำเสียจากบ้านลงสู่แหล่งน้ำงองูเปิดวิทยุเสียงดังนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่ 7 เมื่ออยู่ในโรงเรียนนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมกอไก่ขีดเขียนกำแพงโรงเรียนขอไข่ใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดคอควายทิ้งเศษอาหารลงในท่อระบายน้ำงองูเด็ดดอกไม้ในโรงเรียนมาใส่แจกัน ต่อมานะคะในข้อที่ 8 พฤติกรรมในข้อใดเป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนกไก่ออกกำลังกายในสวนสาธารณะชุมชนขอไข่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองคอควายแยกขยะก่อนทิ้งในถังขยะงองูแยกขยะก่อนทำการเผา ข้อที่ 9 นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของส่วนรวมได้ยกเว้นข้อใดกไก่ออกกฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อมขอไข่ทำป้ายรณรงค์รักษาความสะอาดคอควายเข้าร่วมกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมงองูเข้าร่วมงานประเพณีของชุมชน นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายแล้วการช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมส่งผลดีต่อสิ่งใดมากที่สุดข้อที่ 10 การช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมส่งผลดีต่อสิ่งใดมากที่สุดกไก่เศรษฐกิจขอไข่ผลการเรียนคอควายสุขภาพกายและจิตใจงองูการเจริญเติบโตของร่างกาย นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนที่ถูกต้องที่สุดตอบลงไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบนะคะการเรียนการสอนนะคะการทำแบบทดสอบไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ